สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เล่าสิ หายยังโอ้โห เร็วขนาดนั้นเลย ยังไง เราต้องเร็วขนาดนั้นเลย วิ เธอฉันลืมใส่กางเกงในไม่หนิฉันใส่ปะไม่มีกางเกงในอยู่ตรงเนี้ย ว้าย บอล ผมลืมทำไมมีกางเกงในอยู่ที่ตรงนั้นได้ยังไง โอ๊ย มาถึงก็ อะไรเอ่ยวิกางเกงมันรัดพุงแล้วว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงก่อนได้ปะหายใจไม่ออกอ่ะ ยังไม่ทันเริ่มเลยหายใจไม่ออกอ่ะ มันเป็นยางยืดอ่ะมันยางยืดแล้วมันเจ็บท้องอ่ะ หาย สดใสไหมคะ นี่หน้าหนูยังแย่อยู่เลยดูดิเห็นรอยปะรอยดำอันนี้เป็นรอยดำละตอนที่มันแหกแบบ แหกจนแบบ น้ำตาตกใน อันนี้คือเรื่องจริง นี่มันดีขึ้นละมาก อันนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะโป๊นะคะมันจะเป็นกางเกงอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ คิดถึง เอ็นดูพี่พีทเมื่อวาน ฉันก็มีของให้นางแต่นางแค่ยังไม่ลง วันนี้นางทำเลสิกตา ความจริงฉันต้องเป็นคนไปนอนเฝ้าเขา แต่ฉันเป็นโควิดฉันก็เลยไปเฝ้าผู้ชายไม่ได้ ตอนแรกฉันก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์นางว่าไปเฝ้าใช่ไหม แล้วก็แบบมีของให้อะไรอย่างงี้ วืด ทุกอย่างมันวืด <laughs> ทุกอย่างมันวืดไปหมดอันนี้กันแดดนะคะใครจะตักกันแดดก็คือสามารถตักได้ หนูควรเปลี่ยนกางเกงอ่ะหนูเจ็บท้องอ่ะส่งคุณเลยค่ะไปแทนเห็น ตกลงใครเป็นแฟนใครเนี่ยฉันงงไปหมดละอันนั้นคือคู่จิ้นใช่ปะ อันนั้นคู่จิ้นอันนี้คู่จริง บีบไม่ออกมันหมดไงมันใช้จริงไง นึกออกหูแล้วตอนแรกพ่อจะให้นอนอยู่ในโรง ฉันอยากกลับบ้านใจจะขาดสงกรานต์นี้เที่ยวไหนไปไต้หวันค่ะเป็นการไปไต้หวันครั้งแรกในชีวิตของหนูหนูไม่เคยไปไต้หวันเลย น้ำหอมสดชื่นหน่อยไอบูก็สดชื่นค่ะหรือว่าจะ ไวแบร์ก็ได้ แดดแรง ใช่ไหมต้องใช้กันแดดมา พี่พีท เป็นไง ว้า
รอ
ตาเป็นอย่างงี้หนูไลฟ์อยู่ นะหนูปิดเสื้อไว้เดี๋ยวพี่พีทหนูกำลังเล่าให้ฟังว่าหนูเอาของมาเซอร์ไพรส์พี่พีทแต่ว่ามันไม่ได้ตอนแรกหนูต้องไปเฝ้าพี่พีทตาเป็นอะไรอ่ะ
เออ
พีทตาเป็นยังไง
มันมองไม่ชัดตอนนี้
แล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่ว่ามันแห้งมากตา
แล้วตอนเราหลับตาไหม
หลับนิ่งหลับแล้ว
พี่อย่าขมวดคิ้วสิ อย่าขมวดคิ้วเราต้องโบท็อกกันนะครูจองต้องเข้าแล้วนะพีท
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย